ส่วนฝั่งโน้นทุ่งนา ที่เรามา ข้าวเขาก็งามแล้วค่ะ ปู วันนี้ ใส่ชุดหล่อมองกล้องหน่อย ทำไมเพิ่งมาน่ะ อ๋อ น้องการเพิ่งจะปั่นเข้ามา นี่ก็คือเพื่อนๆค่ะ นี่ก็กลุ่มเพื่อนๆนะคะกลุ่ม สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้พิมพ์กับเพื่อนๆปั่นจักรยานมาที่ดิฟนะคะ นี่ก็คือ
เอาท่านรณรงค์แล้วทำไมท่านมาสูบเรา ท่านเอ็ม
สวัสดีครับ นี่ถ่ายกับคนสวยหน่อย
คน เอารอบใหญ่ เพื่อนสั่งกาแฟอยู่ค่ะ
ลาลาลา เห็นถึงเปล่า
ถึงค่ะเห็น คน เอารอบใหญ่ ให้ดูนะคะ นี่คือ แปลงผักกวางตุ้งที่เรามา บน รอบๆเพราะปกติถ้ามาสั้นๆมันก็ไม่ไกลนะคะแต่วันนี้ มา บน เดี๋ยวจะเดินเข้าไปที่ร้านนะคะเดินเข้าไปในร้านค่ะ นี่ปั่น คือปั่นยาวมากวันนี้คือเพื่อนๆค่ะสั่งกาแฟเห็นค่ะเห็น บน รอบๆเพราะปกติถ้ามาสั้นๆมันก็ไม่ไกลนะคะแต่วันนี้ มา บน สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้พิมพ์กับเพื่อนๆปั่นจักรยานมาที่ดิฟนะคะ นี่ก็คือมาเขาเพิ่งจะปลูกผัก วันนี้มาเขาเก็บผักมาเขาเพิ่งจะปลูกผัก วันนี้มาเขาเก็บผัก
เล่
นี่เพื่อนๆนะคะน้องป๊อปค่ะ
แม่งไปแพ้ 2-0ไอ้เด็ก
เดี๋ยวจะเดินเข้าไปที่ร้านนะคะเดินเข้าไปในร้านค่ะ นี่ปั่น คือปั่นยาวมากวันนี้คือคน เอารอบใหญ่ เพื่อนๆค่ะสั่งกาแฟเห็นค่ะเห็น สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้พิมพ์กับเพื่อนๆปั่นจักรยานมาที่ดิฟนะคะ นี่ก็คือ ให้ดูนะคะ นี่คือ แปลงผักกวางตุ้งที่เรามา เดี๋ยวจะเดินเข้าไปที่ร้านนะคะ เดินเข้าไปในร้านค่ะ นี่ปั่น คือปั่นยาวมาก วันนี้คือ
สวัสดีจ้า
<laughs> พี่อั๋น มองกล้องหน่อย นะคะ จะพาเดินไปดู คราวที่แล้วเรา นะคะ จะพาเดินไปดู คราวที่แล้วเราบน รอบๆ เพราะปกติถ้ามาสั้นๆมันก็ไม่ไกลนะคะ แต่วันนี้ มา วน เอารอบใหญ่ งวดที่แล้วเขาเพิ่งจะลง แต่วันนี้ เก็บแล้วค่ะ เก็บผักแล้วนะคะ ส่วนฝั่งโน้นทุ่งนา ที่เรามา ข้าวเขาก็งามแล้วค่ะ เพื่อนสั่งกาแฟอยู่ค่ะ
ลาลาลา เห็นถึงเปล่า
ถึงค่ะเห็น ไป <laughs> ปู วันนี้ ใส่ชุดหล่อมองกล้องหน่อย นี่ก็กลุ่มเพื่อนๆนะคะ กลุ่มจักรยานพวกเรา จอดอยู่ค่ะ วันนี้มา10 ลำค่ะ มาให้ดูเพื่อนๆ เพื่อนๆจะสั่งกาแฟอยู่ฝั่งนู้น เอ้า แล้วเพื่อนๆนะคะน้องป๊อปค่ะ
นั่งไปแพ้2-0
แล้วเพื่อนๆนะคะน้องป๊อปค่ะ
นั่งไปแพ้2-0
แล้วเพื่อนๆนะคะน้องป๊อปค่ะ
นั่งไปแพ้2-0
สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้พิมพ์กับเพื่อนๆปั่นจักรยานมาที่ดิฟนะคะ นี่ก็คือวน รอบๆ เพราะปกติถ้ามาสั้นๆมันก็ไม่ไกลนะคะ แต่วันนี้ มา วน เอารอบใหญ่ วน เอารอบใหญ่ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ก็คือ แปลงผักกวางตุ้งที่เรามา เพื่อนสั่งกาแฟอยู่ค่ะ
ลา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  เห็นถึงเปล่า
ถึงค่ะเห็น เราจะเดินเข้าไปที่ร้านนะคะเดินเข้าไปในร้านค่ะ นี่ปั่น คือปั่นยาวมากวันนี้คือมาเขาเพิ่งจะปลูกผัก วันนี้มาเขาเก็บผักงวดที่แล้วเขาเพิ่งจะลง แต่วันนี้ เก็บแล้วค่ะ เก็บผักแล้วนะคะ เพื่อนๆ นะคะ จะพาเดินไปดู คราวที่แล้วเรา สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้พิมพ์กับเพื่อนๆปั่นจักรยานมาที่ดิฟนะคะ นี่ก็คือ นี่ก็กลุ่มเพื่อนๆนะคะกลุ่มเพื่อน
ทะเลทะเล
นี่ก็เพื่อนๆนะคะน้องป๊อปค่ะ
แม่งไปแพ้ 2-0
เราจะเดินเข้าไปที่ร้านนะคะเดินเข้าไปในร้านค่ะ นี่ปั่น คือปั่นยาวมากวันนี้คือ นะคะจะพาเดินไปดู คราวที่แล้วเรา <laughs> ปูวันนี้ ใส่ชุดหล่อมองกล้องหน่อย งวดที่แล้วเขาเพิ่งจะลง แต่วันนี้ เก็บแล้วค่ะ เก็บผักแล้วนะคะ ส่วนฝั่งโน้นทุ่งนา ที่เรามา ข้าวเขาก็งามแล้วค่ะทำไมเพิ่งมาน่ะ อ๋อ น้องการเพิ่งจะปั่นเข้ามา นี่ก็คือเพื่อนๆค่ะ นี่ก็กลุ่มเพื่อนๆนะคะกลุ่มเพื่อน <laughs> ปูวันนี้ ใส่ชุดหล่อมองกล้องหน่อย เพื่อนสั่งกาแฟอยู่ค่ะ
ลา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  เห็นถึงเปล่า
ถึงค่ะเห็น มาเขาเพิ่งจะปลูกผัก วันนี้มาเขาเก็บผักงวดที่แล้วเขาเพิ่งจะลง แต่วันนี้เก็บแล้วค่ะ เก็บผักแล้วนะคะ จักรยานพวกเราจอดอยู่ค่ะ วันนี้มา10 ลำค่ะ มาให้ดูเพื่อนๆ เพื่อนๆจะสั่งกาแฟอยู่ฝั่งนู้น เอ้า
ทะเลทะเล
เพื่อนๆนะคะน้องป๊อปค่ะ
นั่งไปแพ้ สองถุง สวัสดีจ้า
<laughs> พี่อั๋นมองกล้องหน่อยบนเอารอบใหญ่ มาเขาเพิ่งจะปลูกผัก